สาระข่าวสาระธรรมทั่วไป นะวันนี้ก็นะว่าด้วยความยินดีนะนะว่าด้วยความยินดีทำให้ได้ให้ได้ให้ได้ นะยินดีให้พอเหมาะให้ได้นะว่าด้วยความยินดี นะยินดีในธรรมหกประการให้ได้นะยินดี ยินดีในธรรม <coughs> นะ แล้วมันจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นอย่าไปยินร้ายมันไม่เข้าท่าหรอกให้ยินดีในธรรม ชนะความยินดีทั้งปวงพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น อ้าวนะ สถานการณ์โควิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่ ยอดติดเชื้อทั่วโลกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านสี่แสนกว่า วันเดียวก็ สามแสนเจ็ดหมื่น นะผู้เสียชีวิตนะสอง ล้านห้าแสนกว่า นะวันเดียว เจ็ดพัน กว่า นะไทยเราอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลก นะยอดติดเชื้อรวม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย นะจากต่างประเทศแปดราย นะ ในประเทศสี่สิบสามรายคัดกรองเชิงรุกสิบเก้ารายก็ถือว่าภาพรวมลดลงนะรักษาหายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกรายและไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม อ้าวประเทศไทยเราก็สู้ๆนะทำดีต่อไปสู้ๆนะ มาเลเซียโอ้โหยอดติดเชื้อ สามแสน กว่าพม่า แสนสี่ นะ อ่าไทยเราทำมาดีแล้วนะทำต่อไปสู้ๆต่อไป เอามาดูข่าวคราววันนี้ประมาณ หกเจ็ด ข่าว นะ โพสต์ทูเดย์ ม็อบปะทะเจ้าหน้าที่ชุลมุนหน้าโรงพยาบาลเอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาไล่ต่างประเทศก่อน TheStandard สวีเดนสั่งศูนย์อาหารห้างสรรพสินค้าเสิร์ฟลูกค้า มาคนเดียวเท่านั้นหวังป้องกันโควิด สิบเก้า ระบาดเห็นไหมเขาก็ เดี๋ยวนี้เขายังหนักกันอยู่เลยนะมันลำบากก็เลยบอกโอ้จะเสิร์ฟเฉพาะลูกค้าที่มาคนเดียวให้นั่งคนเดียวไม่ให้นั่งด้วยกันละนะ นี่ต้องแยกกันนั่งเลยนะ นี่แหละ นะเพราะว่ามันระบาดหนักอ่ะเขาก็ต้องทำเต็มที่เลยนะ เห็นไหมล่ะเขายังเดือดร้อนกว่าประเทศไทยเยอะเลยนะประเทศอื่นๆทั่วโลกนี่เดือดร้อนกว่าประเทศไทยเยอะเลยเรื่องโควิด โควิดในไทยเราเดือดร้อนน้อย นะเดือดร้อนน้อยอ่ะทำให้ดีต่อไปทำให้ดีต่อไปให้มันเบาลงไปอีกเบาลงไปอีกเบาลงไปอีก นะเราเดือดร้อนน้อยเรื่องโควิดประเทศอื่นโอ้เดือดร้อนมาก <coughs> นี่แสดงว่ารัฐบาลไทย คนไทยโดยรวมร่วมไม้ร่วมมือกันดีมันถึงได้ก้าวหน้าอย่างนี้นะเอาทำต่อไปสิ่งที่ถูกต้องนะ อย่างแพทย์วิถีธรรมเรามีวิธีสู้โควิดคืออะไรบ้างหนึ่ง ล็อกดาวน์สองสวมแมสสามเว้นระยะห่างสี่ล้างมือห้าถือศีลหกทำสมดุลร้อนเย็นเจ็ดทำกสิกรรมไร้สารพิษนะเจ็ดข้อเอาพูดมาอีกที ล็อกดาวน์ สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือถือศีลทำสมดุลร้อนเย็นทำกสิกรรมไร้สารพิษนะ เจ็ดข้อนี้ทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปนะสู้โควิดได้นะสู้โควิดได้ นะเราสู้มาแล้วพวกเราก็ปลอดภัยจากโควิดนะ อันนี้แหละ ของเราทำให้เต็มที่เลย อ่า โพสต์ทูเดย์ วันนองเลือด เมียนมาใช้กระสุนจริงประชาชนอาจตายถึงสิบสองรายว่างั้นเห็นไหมเขาโอ้นะ พลังพุทธะของเขานี่ไม่ไม่ไม่เท่าประเทศไทยนะ พลังพุทธะของเขาไม่เข้มข้นไม่สู้ประเทศไทยประเทศไทยเราโอ้สันติอหิงสาอโหสิ นะมันก็จะ ดีกว่านะพลังพุทธะในประเทศไทยดีกว่า นะ ได้เปรียบเทียบกันไงว่าประเทศไหนมีพลังพุทธะ มากน้อยแค่ไหนอืม ประเทศไหนมีพลังพุทธะมากก็จะ ร่มเย็นมากไงก็จะ อยู่เย็นเป็นสุขกันมากก็จะสงบได้มาก นะประเทศไหนมีพุทธะน้อยลงก็จะ มีความ อยู่เย็นเป็นสุขน้อยลงมันจะมีความเดือดร้อนความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ก็มีความต่างได้เปรียบเทียบกันนะเอาก็เปรียบเทียบกันไป นะมีความต่างกันอย่างนี้แหละนะ ระหว่างประเทศที่มีพุทธะกับ กับไม่มีหรือมีน้อยนะครับมันเป็นลำดับลำดับอยู่เป็นความจริงอย่างนั้นอยู่ ไม่ต้องอะไรมากเลยในชุมชนอโศกเราชุมชนแพทย์วิถีธรรมเราเปรียบเทียบกับชุมชนข้างนอกเนี่ยความสงบความเบียดเบียนต่างกันไหมต่างกัน นะ ที่ไหนมีความเบียดเบียนมากกว่า ข้างนอกเบียดเบียนมากกว่าใช่ไหมที่ไหนวุ่นวายกว่าข้างนอกก็วุ่นวายกว่าใช่ไหมเขาจะวุ่นวายเดือดร้อนไม่รู้กี่เรื่องเลยใช่ไหมทั่วไปที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอ่ะก็จะเดือดร้อนวุ่นวายมากกว่า นะมากกว่านะชุมชนเครือข่ายอโศกหรือพวทเรานะก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะต่างกันมากการเบียดเบียนนะความเดือดร้อนวุ่นวายก็จะมากกว่ามากกว่าเรา นะส่วนเราตั้งใจปฏิบัติธรรมถูกตรงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่มันก็ ต่างกันนะมีพลังพุทธะที่มากเพราะฉะนั้น ความเบียดเบียนก็น้อยลงความเมตตากันก็มากขึ้นการเกื้อกูลกันก็มากขึ้น นะสภาพเดือดร้อนวุ่นวายน้อยกว่าน้อยกว่าเยอะเลยนะน้อยกว่า น้อยกว่า ที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมที่ถูกตรงนะก็เปรียบเทียบได้ยิ่ง การเมืองของประเทศไทยกับการเมืองของต่างประเทศของพม่าหรือประเทศอื่นๆก็ต่างกันมากเลยนะต่างกันลิบลับอาจารย์ว่าต่างกันลิบลับเลย นะ นี่แหละแสดงถึงคุณภาพของพุทธะ แสดงถึงคุณภาพของพุทธะว่าที่ไหนมีพุทธะมากกว่ากันก็ดูอย่างนี้แหละ ความเดือดร้อนความวุ่นวายความรุนแรงน้อยเท่าไหร่เท่าไหร่มีพุทธะมากเท่านั้นเท่านั้นความเดือดร้อนความวุ่นวายความรุนแรงมากเท่าไหร่เท่าไหร่ความเป็นพุทธะก็น้อยลงน้อยลงแล้วก็หายไปเท่านั้นเท่านั้นนะนี่แหละก็จะเปรียบเทียบได้ชัดเพราะฉะนั้นเมื่อผู้มีปัญญาแล้วก็จะมุ่งมาหาพุทธะ มุ่งมาปฏิบัติ ตรงตามที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สอน นะมาสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดีแล้วก็มุ่งปฏิบัติก็จะเห็นผลที่ดีมากกว่าที่ผาสุกกว่า นะ โพสต์ทูเดย์ ม็อบปะทะเจ้าหน้าที่ชุลมุนหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกว่างั้นนะ ของเขานี่ในประเทศไทยของเรามั่งนี่หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแต่มันก็จะไม่รุนแรงเหมือนของเขาหรอกนะของเราเนี่ยจะไม่รุนแรงเหมือนของเขา นะของเขาเนี่ยโอ้โห ยิงปืนจริงใส่กันเลยนะกระสุนจริงเนี่ยโอ้โหเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะม็อบต่อม็อบเลยนะเนี่ยโอ้โหดีจังเลยนะได้เห็นนะไม่ได้เชียร์ให้เขาเกิดนะแต่พูดถึงว่าดีนี่คือได้เปรียบเทียบได้เรียนรู้เพราะมันเกิดอยู่แล้ว ในเมื่อเกิดอยู่แล้วเราก็เรียนรู้ ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรต่างกันอย่างไรนะ เนี่ยชุลมุนหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกม็อบขว้างสิ่งของใส่แนวกั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนขณะที่เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางตอบโต้ นะ ในขณะที่ทางโน้นเป็นไงกระสุนจริงเลยนะ <laughs> ทางพม่าเนี่ยกระสุนจริงเลย <laughs> ทางไทยมากสุดแล้วเอาไม่อยู่ยังไงก็เอาแก๊สน้ำตามากสุดก็กระสุนยางเท่านั้นแหละตอบโต้ นะ กลายเป็นม็อบนี่แหละมามาขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน คือกลายเป็นว่าผู้ชุมนุมนะมาทำร้ายมาทำความรุนแรงกับ นะมาทำความรุนแรงกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน นะเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องต้องป้องกันตัวเองแล้วต้องหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีของม็อบอะนะจำเป็นก็ต้องฉีดน้ำใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักแต่หนักก็ยังไงก็ไม่ใช้กระสุนจริงไม่ใช้กระสุนจริงฉีดน้ำใช้แก๊สน้ำตาเอาดื้อมากๆมันก็มีสายดื้อมากๆก็กระสุนยางเท่านั้นเองนะไม่ใช้กระสุนจริง นะอย่างนี้เป็นต้นนะประเทศไทยเราก็อย่างนี้แหละนะ เรียกว่าท่านก็เมตตานะนะไม่อยากใช้ความรุนแรง นะต่อประชาชนแล้วก็เมตตาแต่ประชาชนก็แรงเหลือเกินนะโอ้โหขว้างปาสิ่งของใส่นี่หัวล้างข้างแตกนะของไม่ใช่ของนุ่มๆนะขว้างใส่กันนะของโอ้โห โดนนี่ แตกเลยนะถลอกเลยนะออกข่าวแต่ละทีนี่เห็นเลยที่ขว้างใส่เจ้าหน้าที่ที่น่ากลัวจริงๆนะ เขาไปใช้ความรุนแรงก็เป็นวิบากนะของคนใช้ความรุนแรงก็ต้องได้รับผล นะก็ต้องได้รับผลไม่ใช่นุ่มนวลแน่นอนนะก็ต้องได้รับผลที่ตัวเองทำ นะอ้าวว่ากันไป นะอย่างไรกันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมล่ะ นอกจากนี้พบว่ารถยนต์ของประชาชนที่จอด ติดอยู่บริเวณดังกล่าวถูกของแข็งขว้างใส่ได้รับความเสียหายด้วยเห็นไหมล่ะม็อบนี่นอกจากจะทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ทำร้ายประชาชนอีกเออทำร้ายทรัพย์สมบัติของประชาชนอีกเนี่ยเป็นม็อบที่ก้าวร้าวมากเลยเนี่ย เป็นม็อบที่ก้าวร้าวม็อบที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยเขาเรียกว่าม็อบเผด็จการ ม็อบเผด็จการม็อบรุนแรง ม็อบเผด็จการม็อบก้าวร้าว ม็อบไม่มีความปรารถนาดีต่อ ต่อประชาชนต่อ นะเจ้าหน้าที่รัฐต่อประชาชนเลยเอาแต่ใจตัวเองม็อบเอาแต่ใจตัวเอง นะเป็นม็อบอย่างนั้น ม็อบอันธพาล ม็อบเอาแต่ใจตัวเอง เนี่ยม็อบไม่มีศีล ม็อบไม่มีศีลธรรม มันคนละอย่างกับกปปสเราเลยนะโอ้โห เรานี่โดนอะไรอะไรก็สงบสงบสงบ นะโดนทำร้ายยังไงพวกเราก็สงบ นะสงบสันติอหิงสาอโหสิ เป็นอย่างนั้นน่ะ ของเราจะสงบยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากๆหมดหมด สันติอหิงสาอโหสิของเราจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ของเขานี่ไม่อะไม่ ของเขานี่มีแต่ความรุนแรง เออเอาแต่ใจตัวเอง เนี่ยเต็มไปด้วยกิเลสไม่รู้จะว่ายังไงแต่เขาทำไปเขาก็ขายขี้หน้าตัวเองไปเรื่อยๆเขาทำไปก็ขายขี้หน้าตัวเองไปเรื่อยๆเขาก็พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆเพราะโชว์ความชั่วของตัวเองไปเรื่อยๆโชว์ความชั่วโชว์ความเลวของเขาไปเรื่อยๆคนก็ยิ่งจะไม่เอาด้วยคนดีเขาก็ไม่เอาด้วยคนดีเขาก็ถอยห่างถอยห่างถอยห่างไปเรื่อย นะ วิบากซัดเอาเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องจัดการนะเขาท่านก็ต้องควบคุมสถานการณ์ตามความเหมาะสมนั่นแหละนะ วิบากก็จะเล่นงานเอาในคนที่เขาทำไม่ดีไม่เหมาะไม่ควร ม็อบที่ทำไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรก็จะได้รับวิบากตามนั้นตามนั้นนั่นแหละนะ อ่าแม่นะ อยู่ในเมืองพุทธแท้ก็น่าจะเรียนรู้ธรรมะบ้างนะ น่าจะ ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติธรรมให้มันถูกตรงอยู่ในเมืองที่สงบอยู่เย็นเป็นสุขอยู่แล้วนี่น่าจะ เมืองสงบเมืองที่อยู่เย็นเป็นสุขที่น่าจะอยู่ให้มันเป็นสุขบ้างนะ น่าน่าจะอยู่ให้มันเป็นสุขบ้างไม่ใช่ไปอยู่ให้มันเป็นทุกข์งั้น นะ อย่างโอ้กปปสเราเนี่ยอย่างดีเลยกปปสเราเนี่ยสงบนะ สงบกปปสเราเนี่ยสงบ แต่ว่าโอ้โหม็อบสามนิ้วนิ้วนิ้วพิการนะมาเลยนะใจก็พิการไปด้วยตามนิ้ว นะเลยไม่ค่อยสมบูรณ์ ใจพิการไปจากพุทธะเลยไม่ค่อยสมบูรณ์ เนาะ อ้าวก็เปรียบเทียบกันไปนะนี่ก็ได้เปรียบเทียบอีกนะได้เรียนรู้ได้เปรียบเทียบ ระหว่าง นะระหว่างม็อบที่มีศีลธรรมกับม็อบที่ไม่มีศีลธรรมเนี่ยต่างกันยังไงก็ได้เปรียบเทียบแม้ในประเทศเดียวกันก็ต่างกัน นะแต่เขาก็ทำได้เท่านั้นแหละม็อบก็ทำได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้เราก็ได้ประมาณนึงม็อบในประเทศไทยจะทำได้ประมาณนึง เพราะว่ามีพลังความดีโดยรวมนี่คุ้มครอง เขาก็จะ เงี้ยเงี้ยเงี้ยประมาณนึงเนี่ยพอได้เป็นวัคซีนเท่านั้นแหละนะเขาจะทำอะไรมากก็นั้นไม่ได้หรอก นะมากกว่านั้นวิบากร้ายก็จะซัดเอาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยนะเขาก็มากกว่านั้นไม่ได้พอเป็นวัคซีนมันก็ต้องมีฝ่ายค้านเป็นธรรมดา นั่นแล้วเขาจะหมดแรงไปเรื่อยๆม็อบที่จะหมดแรงไปเรื่อยๆหมดสภาพไปเรื่อยๆมันเป็นสัจจะเขาจะหมดสภาพเข้าไปเรื่อยๆ